เมณกะเศรษฐีวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งเศรษฐีชื่อว่าเมณกะมยานข้าพเจ้าอุจเตจะกล่าว สถาอันว่าพระศาสดา ภัททิยังนิสายะ ชาติยาวเนวิหรันโต เมื่อทรงอาศัยซึ่งเมืองชื่อว่าภัททิยะประทับอยู่ในชาติยาวัน อารพะทรงปารภเมณกะเศรษฐิงซึ่งเศรษฐีชื่อว่าเมณกะกเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า สุทัสสังวชมันเยสังอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าสถาอันว่าพระศาสดาจรันโตเสด็จเที่ยวไปอยู่จาริกังสู่ที่จาริก อังคุตราปเถสุในชนบทชื่อว่าอังคะและชนบทชื่อว่าอุตราบททั้งหลาย ทิสวาทรงเห็นแล้วโสตาปฏิพลูปนิสยังซึ่งอุปนิสัยแห่งโสดาปฏิผลอิเมสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านี้อิติคือ เมดกะเศรษฐิโนจะ ของเศรษฐีชื่อว่าเมดกะด้วย ภริยายะอัสสะเศรษฐิโน จันทปทุมายะ จะ ของนางจันทปทุมาผู้เป็นภรรยาของเศรษฐีนั้นด้วย ปุตตัสสะธนัญชยเศรษฐิโน จะ ของเศรษฐีชื่อว่าธนัญชัยผู้เป็นบุตรด้วย สุนิสายะสุมาเทวิยาจะ ของนางสุมนเทวีผู้เป็นหญิงสะใภ้ด้วย นัตตายะวิสาขายะจะ ของนางวิสาขาผู้เป็นหลานด้วย ทาสัสสะปุณณสะจะ ของนายปุณณะผู้เป็นทาสด้วย คันตวาเสด็จไปแล้วภัททิยนครังสู่เมืองชื่อว่าภัททิยะ วิหาสีประทับแล้วชาติยาวเนในชาติยาวัน เมดกาเศรษฐีอันว่าเศรษฐีชื่อว่าเมดกาอโสสีได้ฟังแล้วอาคมนัง ซึ่งอันเสด็จมาสถุแห่งพระศาสดา ปุจฉาอันว่าอันถามว่าปนก็เอสะเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั่นเมณกะเศรษฐีนามะเป็นผู้ชื่อว่าเมณกะเศรษฐีชาโตเกิดแล้วกัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้ วิสัชนังอันว่าอันแก้ว่าตรงนี้จะใช้คำว่าวิสัชนาก็ได้นะครับถ้าวิสัชนังก็จะเป็นนภงสกลิงแต่ถ้าใช้วิสัชนาก็จะเป็นอิทธิลิงนะครับ กิระได้ยินว่าสุวรรณเมดกาอันว่าแพะเป็นด้วยการแห่งทองทั้งหลาย หาทีอาสาอุสภปมานามีช้างและหมาและโคผู้เป็นประมาณ พินิตวาทำลายแล้วปฐวิงซึ่งแผ่นดินปหารมานากระทบอยู่ปิถิงซึ่งหลังปิทิยาด้วยหลัง อุทหิงสุตั้งขึ้นแล้วฐาเนในที่อาทากริสามเต มีกรีด8เป็นประมาณปัจฉิมเคเห ในเรือนอันมีในภายหลังตัสสะเสถิโนของเศรษฐีนั้น เคนโดกาอันว่ากลุ่มทั้งหลายสุตตานังของได้ทั้งหลายปัญจวรรณานังอันมีสีห้าปคิตาเป็นของอันกำใส่เข้าแล้วมุเขสุในปากทั้งหลายเตสังเมดกานังของแพะทั้งหลายเหล่านั้น โหติย่อมเป็นอเถครั้นเมื่อความต้องการสปีเตละมัทุภานิตาทีหิวัตถุหิวา ด้วยวัตถุทั้งหลายมีเนยใสและน้ำมันและน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้นหรือ วัฏชาธนะหิรัญยสุวรรณาทีหิวัตถุหิวาหรือว่าด้วยวัตถุทั้งหลายมีวัตถุเป็นเครื่องปกปิดคือผ้าและเงินและทองเป็นต้น สติมีอยู่ชนาอันว่าชนทั้งหลายอปเนนตีย่อมนำไปปราดเคนดุกังซึ่งกลุ่มมุขโตจากปากเตสังเมดกานังของแพะทั้งหลายเหล่านั้นสปีเตละมัทุภานิตาวัฏชาธนะหิรัญยสุวรรณังอันว่าเนยใสและน้ำมันและน้ำผึ้งและน้ำอ้อยและวัตถุเป็นเครื่องปกปิดคือผ้าและเงินและทองปโหนกังอันเพียงพอชนานางแก่ชนทั้งหลายชัมพุทีปะวาสีนังผู้อยู่ในชมพูทวีปโดยปกติ นิคมิไหลออกแล้วมุขโตจากปากเมดกัสสะของแพะเอกสะอปีแม้ตัวหนึ่ง โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นปัญญายติย่อมปรากฏว่าเมดกะเศรษฐีอันว่าเมดกะเศรษฐีอิติดังนี้ปทายะจำเดิม ตโตกาลโตแต่การนั้นอิติดังนี้ ปุจฉาอันว่าอันถามว่าปณะก็ปุพกรรมังอันว่ากรรมในการก่อน อัสสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นกิงอย่างไรอิติดังนี้ วิสัชนังอันว่าอันแก้ว่า กิระได้ยินว่า วิปัสสิพุทธกาเลในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี เอสะเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั่น ภาคินายโยเป็นหลานกุตุพิกัสสะของกุดุมพีอวโรชัสสะนามะ ชื่อว่าอวโรชะ อวโรโชนามะเป็นผู้ชื่อว่าอวโรชะ สมานนาโมผู้มีชื่ออันเสมอมาตุเลนะด้วยลุงอโหสิได้เป็นแล้ว อาทาครั้งนั้นมาตุโลอันว่าลุง อาสาอวโรชสาของนายอวโรชะนั้น อารภิปารภแล้วกาตุงเพื่ออันกระทำคันธกุติงซึ่งพระคันธกุฎีสัตถุแก่พระศาสดา โสอวโรโชอันว่านายอวโรชะนั้น คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสามาตุรัสสะของลุงนั้น วัตวากล่าวแล้วว่า มาตุละข้าแต่ลุงมะยังอันว่าเราทั้งหลายอุโภปิแม้ทั้งสองกโรมะจงกระทำสหเอวะพร้อมกันนั่นเทียวอิติดังนี้ จินเตตวาคิดแล้วว่า คันธกุติยาครั้นเมื่อพระคันธกุฎีมาตุเลนะอันลุงกตายะกระทำแล้วฐานในที่อิมัสมิงนี้ มยาอิมัสมิงนามะฐานเนกุญชลสาลางนามะลัททุงอันว่าอันเราได้ ชื่อซึ่งสารารายในที่ชื่อนี้ วัตติย่อมควรอิติดังนี้ เตนะมตุเลนะปฏิคิตะกาเล ในการแห่งตนอันลุงนั้นห้ามแล้วว่า อหังอันว่าเราเอกโกวะผู้เดียวเทียวกริสามิจักธรรมอาสาธารณังไม่ให้ทั่วไปสัตถิงกับชเนหิด้วยชนทั้งหลายอันเยหิเหล่าอื่น อิติดังนี้ อาราเปตวายังบุคคลให้นำมาแล้วทัมพสัมภาเรซึ่งทัพพะและสัมภาระทั้งหลายอรัญญโตจากป่า การเรตวายังบุคคลให้กระทำแล้วทำเพซึ่งเสาทั้งหลายเอวังอย่างนี้อิติคือ ทัมพังซึ่งเสาเอกังต้นหนึ่ง สุวรรณขจิตังให้เป็นเสาอันบุคคลบุแล้วด้วยทอง เอกังถัมพังซึ่งเสาต้นหนึ่งราชตะขจิตังให้เป็นเสาอันบุคคลบุแล้วด้วยเงิน เอกังถัมพังซึ่งเสาต้นหนึ่งมณิขจิตังให้เป็นเสาอันบุคคลบุแล้วด้วยแก้วมณี ตุลาสังคาตาทวารกะวาตา วาตาปานะโคปานะสชิทนิฐากา ซึ่งคือและพรึงและบานแห่งประตูและหน้าต่างและกลอนและแผ่นอิฐเป็นเครื่องมุงทั้งหลาย สภาปีแม้ทั้งปวงตรงนี้สระเอเกินมานะครับ ส่วนนาทิขจิตาวะให้เป็นของอันบุคคลบุแล้วด้วยรัตนะมีทองเป็นต้นเทียว ปุคลังยังบุคคลกาเรสิให้กระทำแล้ว กุญชลสาลังซึ่งศาลาราย สัตตรัตนมยังอันเป็นวิการแห่งรัตนเจ็ด ตถาคตัสสะแก่พระตถาคตเจ้า สมุขฐาเนในที่มีหน้าพร้อมคันธกุฏิยาต่อพระคันธกุฎี สิกละถูปิโย อันว่ายอดแห่งจอมทั้งหลายติโสสาม คณะรัตตสุวรรณ ภลิกะปวาลมยา อันเป็นวิการแห่งทองมีสีสุกอันเป็นแท่งและแก้วผลึกและแก้วประพาน อเหสุงได้มีแล้วอุปริในเบื้องบนตัสสาคันธกุฏิยาแห่งพระคันธกุฎีนั้น อวโรโชอันว่านายอวโรชะปุคลังยังบุคคลกาเรสิให้กระทำแล้ว รัตนมันดาปังซึ่งปรามอันเป็นวิการแห่งรัตนะ มัชฌฐานเน ในที่อันเป็นท่ามกลาง กุญชลศาลายะ แห่งศาลาราย อวโรโชอันว่านายอวโรชาปุคลังยังบุคคลปริธาเปสี ให้ตั้งไว้เฉพาะแล้วธรรมาสนังซึ่งธรรมาส ปาทาอันว่าเท้าทั้งหลายตัสสะธรรมาสนัสสะของธรรมาสนั้นตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับ คระรัตตสุวรรณมยาเป็นของเป็นวิการแห่งทองมีสีสุขอันเป็นแท่งอเหสุงได้เป็นแล้ว ตถาอันว่าอย่างนั้นตถาคือว่า อัตนิโย อันว่าแม่แคร่ทั้งหลายจตโสสีคระรัตตสุวรรณมยา เป็นของเป็นวิการแห่งทองมีสีสุขอันเป็นแท่งอเหสุงได้เป็นแล้วปณะอหนึ่งอวโรโชอันว่านายอวโรชะ กาเรตวายังบุคคลให้กระทำแล้วสุวรรณเมดเกซึ่งแพ้อันเป็นวิการแห่งทองทั้งหลายจัตตาโรสีทเปสีตั้งไว้แล้วเหถาในภายใต้ปาทานังแห่งเท้าทั้งหลายจตุนังสีอาสนัสสะแห่งอาสนะ กาเรตวายังบุคคลให้กระทำแล้วเมดเกซึ่งแพะทั้งหลายทเวสองทเปสีตั้งไว้แล้วเหถาในภายใต้ ปาทะปีทกายะ แห่งตังเป็นที่รองซึ่งเท้า กาเรตวายังบุคคลให้กระทำแล้วสุวรรณเมดเกซึ่งแพ้อันวิการแห่งทองทั้งหลายฉะหก ปริกิปันโตทเปสีตั้งแวดล้อมอยู่แล้วมันดาปังซึ่งปะรำ วายาเปตวายังบุคคลให้ถักแล้วธัมมาสนังซึ่งธรรมาสรัชเกหิด้วยเชือกทั้งหลายสุตามเยหิอันเป็นวิการแห่งได้ปฐมังกร ปุคลังยังบุคคลวายาเปสีให้ถักแล้วรัชเกหิด้วยเชือกทั้งหลาย สุวรรณสุตามเยหิ อันเป็นวิการแห่งได้อันบุคคลกระทำแล้วด้วยทองมัชเชในท่ามกลาง รัชเกหิด้วยเชือกทั้งหลายมุตตามเยหิอันเป็นวิการแห่งแก้วมุกดา อุปริในเบื้องบนอปัสโยอันว่าพนัก ตาสาธรรมาสนัสสะแห่งธรรมาสนั้นจันทนะมโย เป็นของอันบุคคลกระทำแล้วด้วยจันอโหสิได้เป็นแล้ว อวโรโชอันว่านายอวโรชะนั้น กุญชรสาลังนิถาเปตวาครั้นยังศาลารายให้สำเร็จแล้วเอวังอย่างนี้กรนโตเมื่อกระทำสาลมหังซึ่งการฉลองซึ่งศาลา นิมันเตตวาทูลนิมนต์แล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาสัทธิงกับ อาทาสัทธิภิกขุสตาสาเสหิ ด้วยแสนแห่งภิกษุ68ทั้งหลาย อาทาสีได้ถวายแล้วทานังซึ่งทานมาเส ตลอดเดือนทั้งหลายจตาโรสี อวโรโชอันว่านายอวโรชะ อาทาสีได้ถวายแล้วติจีวรังซึ่งจีวรสามผืนโอสานะทิวเส ในวันอันเป็นที่สุดลง จีวรังอันว่าจีวรสหัสคณิกังอันมีค่า1,000ปาปุนิถึงแล้วสังฆนวกัสสะแก่ภิกษุผู้ใหม่ในสงฆ์ตถาสมาคเมในสมาคมนั้น โสอวโรโชอันว่านายอวโรชะนั้น กตวาครั้นกระทำแล้วปุญญกรรมังซึ่งกรรมอันเป็นบุญวิปัสสีพุทธกาเลในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีเอวังอย่างนี้ จุโตเคลื่อนแล้วตโตอัตภาวโต จากอัตภาพนั้นสังสรันโตท่องเที่ยวไปอยู่เทเวสุจะในเทพทั้งหลายด้วยมนุษย์เสสุจะในมนุษย์ทั้งหลายด้วย นิปติตวาบังเกิดแล้วเศรษฐิกุเลในตระกูลแห่งเศรษฐี มหาโภเคมีโภคะมากพาราณสียังในเมืองชื่อว่าพาราณสี ภัตตกัปเปในภัตตกัปอิมัสมิงนี้ พาราณสีเศรษฐีนามะ เป็นผู้ชื่อว่าพาราณสีเศรษฐีอโหสิได้เป็นแล้ว เอกดิวสังในวันหนึ่งโสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้นคชันโตไปอยู่ราชุปฐานัง สู่ที่เป็นที่บำรุงซึ่งพระราชาทิสวาเห็นแล้วปุโรหิตังซึ่งปุโรหิต อาหะกล่าวแล้วว่า อาจาริยะข้าแต่อาจารย์ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อุปทาเรธา ย่อมใคร่ครวญ นักขตมหุตัง ซึ่งฤกษ์และยามกิ่งหรืออิติดังนี้ ปุโรหิโตอันว่าปุโรหิตอาหะกล่าวแล้วว่า อามะเอออหัง อันว่าข้าพเจ้าอุปทาเรมิใคร่ครวญอยู่ กัมมังอันว่าการงานอัมหากังของเราทั้งหลายอันอย่างอื่นภวิสติจักมีกิ่งอย่างไรอิติดังนี้ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีปุชิถามแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นชนะปทาจาริตัง อันว่าจารีตแห่งชนบท กีทิสังอันเช่นไรภวิสติจักมีอิติดังนี้ ปุโรหิโตอันว่าปุโรหิตอาหะกล่าวแล้วว่า พยังอันว่าภัยเอกังอย่างหนึ่งภวิสติจักมีอิติดังนี้ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีปุจิถามแล้วว่าพยังนามะชื่ออันว่าภัยกิ่งอะไรภวิสติจักมีอิติดังนี้ ปุโรหิโตอันว่าปุโรหิตอาหะกล่าวแล้วว่า เศรษฐีดูก่อนเศรษฐีชาตกะพยังอันว่าภัยคือความหิวภวิสติจักมีอิติดังนี้ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีปุจิถามแล้วว่า ชาตกะพยังอันว่าภัยคือความหิวภวิสติจักมีกะทาในการไรอิติดังนี้ ปุโรหิโตอันว่าปุโรหิตอาหะกล่าวแล้วว่า ชาตกะพยังอันว่าภัยคือความหิวภวิสติจักมี อัจเยนะโดยอันล่วงไป สังวัชรานังแห่งปีทั้งหลายตินนางสามตะโตสังวัชรโตแต่ปีนี้อิติดังนี้ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้น การเรตวายังบุคคลให้กระทำแล้วกสิกรรมังซึ่งกรรมคืออันไถ พหุงอันมากขเหตวารับแล้วทันยังเอวะซึ่งข้าวเปลือกนั้นเทียวเคเห วิชมานะทะเนนะอปี แม้ด้วยทรัพย์อันมีอยู่ในเรือน การเรตวายังบุคคลให้กระทำแล้วโกฏสตานิ ซึ่งร้อยแห่งช้างทั้งหลาย อัทะเตระสานิ13ด้วยทั้งกึ่ง สภโกเถ ยังฉางทั้งปวงทั้งหลายปุเรสิให้เต็มแล้ววีหีนางด้วยข้าวเปลือกทั้งหลาย ศัพท์ที่แปลว่าด้วยนะครับที่แปลว่าให้เต็มแล้วด้วยให้เต็มด้วยนะครับ ศัพท์ที่แปลว่าด้วย ที่เห็นอยู่นะครับก็จะลงเป็นชฏฐีวิภัตตินะครับแต่ว่าแปลก็จะแปลว่าเป็นตติยาวิภัตตินะครับ โกเทสุครั้นเมื่อฉางทั้งหลายอปโหนเตสุไม่เพียงพออยู่เศรษฐีอันว่าเศรษฐีภาชนานิยังภาชนะทั้งหลายจติอาทีนิมีตุ่มเป็นต้นปุเรตวาให้เตรียมแล้ว กตวากระทำแล้ว อาวาตังซึ่งหลุม นิคณิฝังแล้ววีฮีซึ่งข้าวเปลือกอวเสสังอันเหลือลง ภูมิยังในแผ่นดิน เศรษฐีอันว่าเศรษฐีมัทิตวาขยำแล้ววีหิงซึ่งข้าวเปลือกจะใช้คำว่าวีหิงหรือทันยังก็ได้นะครับสัปดาห์หนึ่ง นิทานาวเสสัง อันเหลือลงจากการฝังสัตทิงกับมติกายะด้วยดินเหนียวปุกลังยังบุคคล ลิมปาเปสิให้ฉาบแล้วพิติโยซึ่งฝาทั้งหลาย สมเยนะโดยสมัยอปเรนะอื่นอีกโสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้น ชาตกะพะเยคันเมื่อภัยคือความหิว สัมปเตถึงพร้อมแล้ว ปริปุญชันโตบริโภคอยู่ทันยังซึ่งข้าวเปลือกยถานิขิตัง อันตนเก็บไว้แล้วอย่างไร โกเทสุจา จาติอาทิสุ ภาชเนสุจา นิขิตะทันเย ครั้นเมื่อข้าวเปลือกอันตนเก็บไว้แล้วในฉางทั้งหลายด้วยในภาชนะทั้งหลายมีตุ่มเป็นต้นด้วย ปริขีเนสิ้นรอบแล้วปโกสาเปตวายังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วปริชเนซึ่งชนผู้เป็นบริวารทั้งหลายอาหะกล่าวแล้วว่า ตาตาแนะพ่อทั้งหลายตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายข้าชะตะจงไป ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายปวิสิตวาเข้าไปแล้วปะพะตังสู่ภูเขา ชีวันตาเป็นอยู่อยู่ อาคันตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่อนมาสันติกังสู่สำนักมะมะของเราหุตมาเป็นอาคชทาจงมาสุภิกขกาเลในการแห่งภิกษาอันบุคคลหาได้โดยง่าย เจหากว่าตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายโน อาคมิสทา จักไม่มาไส ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายชีวถะจงเป็นอยู่ตถาเอวะฐาเน ในที่นั้นเทียวอิติดังนี้ เตปริชนาอันว่าชนผู้เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านั้นอากังสุได้กระทำแล้วตถาเหมือนอย่างนั้น ปณะก็ทาโสอันว่าทาสเอโกคนหนึ่งปุณโณนามะชื่อว่าปุณณะ วยาวัจกโร ผู้กระทำซึ่งความขวนขวาย โอหิยิหลาลงแล้วสันติเกในสำนักตัสสะเสโนของเศรษฐีนั้น ชนาอันว่าชนทั้งหลายปัญจเอวะห้านั่นเทียว อิติคือ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีสัตถิงกับเตนะทาเสนะด้วยทาสนั้น เศรษฐิชายาอันว่าภรรยาของเศรษฐีเศรษฐีปุตโตอนุบุตรของเศรษฐีเศรษฐิสุนิสาอันว่าหญิงสะใภ้ของเศรษฐีอเหสุงได้มีแล้วเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น นิหิตะทัญเยปี แม้ครั้นเมื่อข้าวเปลือกอันตนฝังไว้แล้วอาวาเตสุในหลุมทั้งหลายภูมิยังในแผ่นดิน ปริขีเนสิ้นรอบแล้ว พติมติกังยังดินเหนียวที่ฝาปาเตตวาให้ตกแล้ว เตเมตวาให้เปียกแล้วอัตภาวังยังอัตภาพ ยาปยิงสุให้เป็นไปแล้ว ลัทธันเยนะด้วยข้าวเปลือกอันตนได้แล้วตะโต พิติมติกะโต แต่ดินเหนียวที่ฝานั้น